หากเหนื่อยนักหยุดพักสักนิดให้ชีวิตได้เสริมกำลังอย่าเพิ่งท้อ
ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่แปดเดือนสิงหาคม พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่สี่สิบสองข้อที่เจ็ด ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าเมื่อเสียงน้ำแก่งตกที่ลึกก็กู่เรียกที่ลึกบรรดาคลื่นและละลอกของพระองค์ท่วมข้าพระองค์แล้ว และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่เก้าสิบห้า ข้อที่หนึ่งถึงสองได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า มาเถิดให้เราทั้งหลายร้องเพลงถวายพระเจ้า ให้เรากระทำเสียงชื่นบานถวายพระศิลาแห่งความรอดของพวกเรา ให้เราทั้งหลายเข้ามาอยู่เฉพาะเบื้องพระพักตร์ด้วยโมทนา ให้เรากระทำเสียงชื่นบานถวายพระองค์ด้วยบทเพลงสรรเสริญ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน มัทธิวบทที่เจ็ดข้อที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เหตุฉะนั้นผู้ใดที่ได้ยินคำเหล่านี้ของเรา และประพฤติตามเขาก็เปรียบเสมือน ผู้ที่มีสติปัญญาสร้างเรือนของตนไว้บนศิลา ฝนก็ตกและน้ำก็ไหลเชี่ยวลมก็พัดปะทะเรือนนั้นแต่เรือนมิได้พังลงเพราะว่ารากตั้งอยู่บนศิลา อาเมน
กลัวเธอ ต้องล้มลง
และถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้ปรากฏดังนี้ว่า เราตรัสกับเจ้าจากที่ลึกที่สุดของสวรรค์ และเจ้าได้ยินเสียงของเราจากส่วนลึกที่สุดภายในจิตใจของเจ้า ที่ลึกกูเรียกที่ลึก การได้ยินเสียงของเรานั้น เป็นสิทธิพิเศษและเป็นพรอันล้ำค่า ลูกเอ๋ย จงตอบสนองต่อเสียงของเรา ด้วยการให้ใจของเจ้าเต็มไปด้วยการขอบพระคุณ เราอยากให้เจ้ามีท่าทีแห่งการขอบพระคุณเช่นนี้อยู่ในความคิดจิตใจของเจ้าเสมอเป็นเหมือนการสร้างบ้านของตนไว้บนศิลา ซึ่งพายุฝนแห่งชีวิต จะไม่สามารถทำให้บ้านนั้นพังทลายลงได้ ลูกเอ๋ย จงฝึกฝนและหนุนใจซึ่งกันและกันให้มีใจขอบพระคุณอยู่เสมอเถิด เราจะเปิดทางให้แก่เจ้า และนำเจ้าไปทีละก้าว อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านขอพระเจ้าอวยพระพรครับสวัสดีครับ
เหนื่อยนักหยุดพักสักนิดให้ชีวิตได้เสริมกำลังอย่าเพิ่งท้อ และอย่าหมดหวัง พระเยซูเป็นกำลังให้ก้าวต่อไป